คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน แสวงหาการสำแดงที่ยิ่งใหญ่กว่า ยอห์นบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบ พระเยซูตรัสตอบท่านว่า เรากล่าวให้โลกฟังโดยเปิดเผย เราสั่งสอนเสมอ ทั้งในธรรมศาลา และในบริเวณพระวิหารที่พวกยิวเคยชุมนุมกัน เราไม่ได้สอนสิ่งใดอย่างลับๆเลย
ความจริงของพระเจ้าถูกเก็บซ่อนไว้เพื่อให้ลูกๆของพระองค์ได้ค้นพบ ไม่ใช่ซ่อนไว้เพื่อไม่ให้เราพบความจริง พระวิญญาณบริสุทธิ์คือผู้ที่จะสอนเราทุกสิ่งทุกอย่าง ดังในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบหก ได้กล่าวไว้ และพระองค์ได้เจิมเราแล้วในวิญญาณ เราจึงมีความรู้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ดังในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สอง ข้อ ยี่สิบ ได้กล่าวไว้ หน้าที่ของเราคือเข้าไปรับสิ่งที่เป็นของเราอยู่แล้ว สิ่งที่พระเจ้าอยากให้ผู้เชื่อในยุคพันธสัญญาใหม่รู้ ซึ่งผู้เชื่อในยุคพันธสัญญาเดิมไม่เคยรู้ คือพระคริสต์ที่สถิตอยู่ในเรา ทรงเป็นความหวังของศักดิ์ศรี มีการทำนายในยุคพันธสัญญาเดิมว่า พระเมสสิยาจะเสด็จมา แต่การที่พระองค์จะเข้ามาสถิตอยู่ภายในเรานั้น เป็นเรื่องที่เกินจินตนาการความคิดของมนุษย์ได้ อย่างไรก็ตาม พระคัมภีร์ในยุคพันธสัญญาใหม่ได้กล่าวชัดเจนว่า พระคริสต์ได้เข้ามาสถิตอยู่ภายในผู้เชื่อทุกคนอย่างถาวร โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ช่างเป็นความจริงที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ ตอนที่ซาโลมอนถวายพระวิหารให้กับพระเจ้า ท่านได้ตรัสว่า แต่แท้จริงพระเจ้าจะประทับบนแผ่นดินโลกหรือ ดูสิ ฟ้าสวรรค์และฟ้าสวรรค์อันสูงสุดยังรับพระองค์อยู่ไม่ได้ แล้วพระนิเวศนี้ ซึ่งข้าพระองค์ได้สร้างขึ้น จะรับพระองค์ได้อย่างไร ดังในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่แปดข้อยี่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ สำหรับเราอาจพูดได้ว่า แล้วร่างกายของเราจะรับพระเจ้าได้อย่างไร นี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากจริงๆ เมื่อพระเจ้าทรงสถิตในเราแล้ว พระองค์ทรงสัญญาว่า จะไม่ละหรือทอดทิ้งเราเลย ดังในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสามข้อห้ากล่าวไว้ พระองค์ทรงรักเรามาก และไม่อยากห่างเราแม้แต่วินาทีเดียว และพระองค์ทรงปรารถนาที่จะใกล้ชิดเราให้มากที่สุด ซึ่งคงไม่มีอะไรใกล้กันไปกว่าการได้เป็นหนึ่งเดียวกันอีกแล้ว ถ้าพระเจ้าทรงอยู่กับเราทุกเวลาขนาดนี้ แล้วเราจะโดดเดี่ยว หมดกำลังใจ หรือเศร้าใจไปได้อย่างไร ความซึมเศร้า และการสงสารตัวเองต้องหายไปทันที เราจะไม่สนใจว่าคนอื่นจะเห็นคุณค่าเราหรือไม่ ถ้าเราเข้าใจว่า พระเจ้าทรงรักเรามากแค่ไหน ความคิดเห็นของมนุษย์คนอื่นนั้นไม่สำคัญเลย ถ้าเรากลัวหรือมีท่าทีที่ไม่ถูกต้อง นั่นแสดงว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องพระคริสต์ทรงสถิตในเรามากเพียงพอ แน่ทีเดียว พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเรารู้ว่า ความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไร ดังในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดกล่าวไว้ ขอให้เราแสวงหาการสำแดงของความจริงเรื่องนี้มากกว่าเดิมทุกๆวัน
เมื่อเราเชื่อว่าพระคริสต์ทรงสถิตอยู่ในเรา เราจะดำเนินชีวิตได้อย่างมีพลัง
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกรู้ว่าพระเจ้ารักลูก เห็นคุณค่าชีวิตของลูก และไม่ทอดทิ้งลูก ไม่ว่าลูกจะเป็นเช่นไร ลูกขอบคุณพระองค์ในความรักนี้ และขอให้ลูกดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจในความจริงนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน